คืนดีกันแล้วก็มาออกรายการเมาท์มอยอัปเดตชีวิตกันตามประสาแม่ลูก สำหรับลีน่าจังกับแพรรี่ ไพรวัลย์ในรายการบางช่วงบางตอนลีน่าจังได้ออกมาลั่นปากว่า ที่สองซุปตาร์ชมพู่อารยา เบลล่าราณี ดังได้ทุกวันนี้เพราะโดนด่าล่าสุด 15 มีนาคม ลีน่าจังได้มาออกรายการแย่งซีนของแพรรี่ไพรวัลย์ โดยเธอได้เผยว่าที่ชมพู่อารยาได้ผัวรวยหมื่นล้าน มีลูกแฝดเพราะอะไร เพราะฉันด่านางฝรั่งปลาร้านางไปเดินพรมแดงที่เมืองคานส์ แล้วฉันด่านางฝรั่งปลาร้า แล้วนางก็นางเอกนางเอก นางไม่โกรธฉันไม่เหมือนแกชี้ไปที่แพรรี่ เบลล่าเหมือนกันนางก็ฉลาด นางเอกนางเอก หนังนางได้ 500 ล้านเพราะฉัน พี่หน่องอรุโณชา เอาตั๋วหนังมาให้ฉัน เอาของขวัญมาให้ฉันเบลล่าเขานางเอกเขาไม่เหมือนหล่อนชี้ไปที่แพรรี่ เขาก็บอกว่าแม่ค่ะเดี๋ยวส่งตั๋วไปให้นะคะ รักนะคะ ไม่เหมือนแกด่าฉัน ชี้ไปที่แพรรี่อีกครั้ง